อิ่มไปบัด ไป ไป ไปนอน ไป ไปนอน
อ้ายสิเฮ็ดหยังล่ะบ่ อ้ายคือชวนเราไปนอน
บ่เฮ็ดดอก ไปนอนซื่อ
ไปหามันหยัง ชวนไปก็บ่เฮ็ดหยัง สิไปเฮ็ดหยัง
เอ้า
ขี่รถมาตั้งบักไกล อ้าว เสียดายเงินเติมน้ำมัน
ไปนอนตั๊ว
รู้จักบ่ว่าน้ำมันมันแพง เฮ็ดให้แหน่ น้อยๆ เฮ็ดเอาดอกซั่น สิเฮ็ดเอาดอก
สินอนอยู่สิ บ่
มา สิเฮ็ดเอาดอก มาเร็ว ปิดไฟแล้วนี่
เฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ
อ้ายคือแต่งตัวเซ็กซี่เหรอวะ จะนักแค่เข้า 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 อ๋อ มันปิด มันสิเต็ม
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก
ปิด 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 มันสิหล่น
โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง หามเลย จับหนักหามหยังเนาะ น้ำสิบ่ทันได้เคิ่งแต่มั่งอยู่
ปาด สีตอกตะปู มันบ่เข้าฮูติ มันบ่เข้าฮู เอามือจับเข้าฮูตั๊ว ฮะ หนึ่งคือจับเข้าฮูดีเป็นอยู่ ฮะ <laughs> เพิ่นมันยิ้มเลย มันถึงชิงเพิ่น <laughs> นี่ อันนี้คือจับเข้าฮูเป็นอยู่ซั่น
แนวมักกับแนวบ่มัก
<laughs> โอ้ย ยะ เอาเงิน 200 แหน่ ซื้อเบียร์
กินอิหยังมันเดิกดอก ร้านยายลาวปิดแล้วปานนี้
เอ้า ว่าสิกินพอซึมๆ ขาของเมียนะ แต่ว่ามันก็เดิกแล้วล่ะวะ ร้านยายลาวปิดแล้วล่ะ
ยาย ซื้อเบียร์ขวดละ 200 นะยาย ยาย
เอ้ย สี ซื้อเบียร์มากินจักสองขวดแหน่
หึ กินหยัง มันเดิกบ่แฮงดอก ก็ปิดแล้วพุ้น หาเมี้ยนพี้
เอ้า ร้านค้า
หาเมี้ยนควรเมี้ยนหม้อพี้
ร้านค้าปิดแล้วตั๊วนี่
ไปเมี้ยน เอ้า
ว่าสิกินเบียร์จักสองขวด พอได้ปลุกบักแว่น มันสิตื่นมา เก็บ เก็บซั่น เก็บ เดิกแล้ว
ว่าหยังเกาะ
ว่าสิปลุกบักแว่
บ่ ฝากแล้วเสร็จ
ไปหยังหั่น มาเก็บนี่มันเดิกแล้ว
เอ้า ไปปลุกแล้วค่ะ เอาเดี๋ยว
บ่ มันเดิกแล้ว
เฮ้ย มันบ่มัน
บ่ บ่ มันเดิกแล้ว มาเก็บดีไหม
เอาเดี๋ยว
เออ บาดเหนียว เอา บาดเหนียว ไปอะไรล่ะ บาดเหนียว
อ๋อ ดูเป็น
พี่สี แซ่บบ่ กับข้าวเมื่อคืน แซ่บบ่ เย้ ห่วย คนถามไหม แซ่บบ่
ถ้า เออ มักอยู่ ถ้าเมื่อคืน แซ่บ
<laughs> ท่าอิหยัง ท่าหยัง
เอ้า แม่นว่าแซ่บบ่เนาะ เมื่อคืนเนาะ
<laughs> ถามมากับข้าวแม่นบ่แม่นถามมื้อ โอ้ย อีสีเอ้ย